สวัสดีครับ ผมเปลือกใส่จริงครับ มือนี้ครับ ผมซวยฟอล ศัตรูครับ ตอนนี้ผมเป็นทหารครับ ตอนนี้ผมเป็นทหารครับ ผมมีอาวุธครับนี่ครับเขาเอิ้นว่า นิวเคลียร์เอฟสแควร์อันนี้เกิดมาจากประเทศญี่ปุ่นฟิสกี้ อายุฟิกกี้โอยูฟิกกี้ แต่สิ่งที่พอผมประทับใจมากครับตอนนี้ครับ ผมกำลังเฝ้าที่คนร้ายกำลังจะมาทางนั้นครับ แต่ตอนนี้ผมตั้งท่าครับ นี่คืออาวุธของผมครับ อาวุธสิ่งดวงนี้ พอผมสร้างมาเลยครับโรงงานใดมันก็ไม่สามารถสร้างสิ่งนี้ได้ครับ นอกจากพอผมครับ นี่ครับวิธีผม ผมยิงศัตรูครับ เตรียมนะ อาจารย์ นี่คือฐานหนึ่งครับแต่นี่คือฐานหนึ่งครับ ผมอยากใส่สูท ของซูเปอร์แรมโบ้ครับ ผมอยากจะเป็นแรมโบ้แต่ผมเปลือกใส่จริงนะ แต่ผมจะเอาสูตรของมันครับ นี่คือแรมโบ้ครับ นี่ไม่ใช่แค่ลูกนี่ครับ มันเป็นลูกระเบิดนะ โคชิโคชิ มันมาเลยครับ ผมว่าภาษาญี่ปุ่นครับ ว้าว ปัง ปัง ตระ ตระอายาปัง แต่ตอนนี้ผมซ่อนอยู่ทางใดไม่ได้ครับ ผมจำเป็นจะต้องซ่อนอยู่ในป่าครับ แล้วผมจะอยู่ในป่าแต่เสือชนิดนี้ครับ มันสามารถใส่เครื่องบินได้ครับ แต่มันเป็นสัตว์ร้ายแปลกประหลาดมากครับ มันคือจระเข้และก็มันมีตัวเสือมาเลยครับ และมันจะเป็นนกบางทีมันจะอาจบินได้ครับ และผมจะจำเป็นจะต้องใส่อาวุธมันครับ นี่ไงผมจะอยู่เกี่ยวกับต้นนี้ครับ นี่คือต้นไม้ผมสอนวิชาแรมโบ้ครับ ว้าว เอาวิสกี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ โอ้พระเจ้า แต่ตอนนี้ ผมสบายใจมากครับ แต่ตอนนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำร้ายผมครับ ไม่พระเจ้า ผมวิธีที่หนึ่งที่ผมจะเอาตัวรอดเกี่ยวกับเสือโคร่งครับ แล้วผมฝึกซ้อมมาเป็นยี่สิบกว่าปีครับ ถ้าเสือโคร่งมันอยู่ที่หลังผมครับ แล้วผมก็จะโดนอาวุธทิมอาวุธไปครับวุชา แล่นไปเลยครับ นี่แล่นไปครับ แล้ววิธีที่สองครับ วิธีที่สอง ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับกินใบไม้ครับกำใบไม้ไปครับ ถ้าเสือโคร่งพูดกับเราอยู่ทางนั้นแล้วเราก็เอาใบไม้ปากเงียบไปครับเพื่อบ่ได้ตอบเสือโคร่งมันครับ แล้ววิธีเดินครับห้ามไม่เหยียบต้นไม้ที่แห้งหรือว่าใบไม้แรงมากครับแล้วมันจะแล้วเสือโคร่งมันจะได้ยินเสียงเรามากครับ แต่ตอนนี้ผมไปแบบเงียบๆนะครับ แต่ยังไม่เงียบครับมันปากผมกำลังมันปากอยู่ซึ้งๆครับ แล้วผมจะมูฟไปทางนี้ครับวิธีสามครับ ผมก็จะดูดกระโดดไปสิ่งที่มันมันไล่เราไม่ได้ครับ แต่เราก็ต้องกระโดดที่บนอันตรายกว่าครับเราต้องเสี่ยงชีวิตครับอ๋อที่ผมได้ยินบางอย่างก็อาจจะเป็นเสือโคร่งมันหาวอยู่ข้างนั้นครับมันอยากนอนมันว่าครับ แต่ผมสัมภาษณ์วิธีการสวนเอาตัวรอดจากเสือโคร่งแต่ตอนนี้มันกำลังมันกำลังหาวนอนอยู่ครับแต่ผมก็กลัวมันมากครับแต่ตอนนี้ผมจะได้ยินอ๋อนี่ไงมันกำลังใส่คอนเสิร์ตอยู่ครับแต่สัตว์ชนิดนี้มันก็แสดงคอนเสิร์ตคือคนเราครับมันสามารถใส่แคนใส่ปีครับนี่ไงนี่มันใส่คอนเสิร์ตเลยครับแต่ตอนนี้มันกำลังส้มผมอยู่ครับผมมีการโฆษณาครับมันกำลังฟังผมครับแต่ผมก็น่าชื่นใจครับแต่ตอนนี้ก็ถ้าเสือโคร่งมาแล้วผมก็จะเอาสัตว์ชนิด